กลุ่มคนที่ผ่านแล้วรอรับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ประชาชนชาวไทยอย่างเราๆนั้น ต้องติดตามข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับเรื่องราวของเงินที่รัฐบาลนั้นออกมาช่วย โดยล่าสุดนั้นนายธนกร วังบุญคงชนะ เลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้ามาตรการเงิน ห้าพัน บาทนาน สาม เดือน ว่าการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ทุกฝ่ายกำลังเร่งตรวจสอบให้รัดกุม และเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งล่าสุดได้มีการเปิดเผยกลุ่มอาชีพที่ได้ผ่านการคัดกรองเบื้องต้นจำนวน สี่ กลุ่มอาชีพก็คือ หนึ่ง มัคคุเทศก์ สอง ผู้ค้าสลาก สาม คนขับรถแท็กซี่ และ สี่ วินมอเตอร์ไซค์ เนื่องจากอาชีพทั้ง สี่ กลุ่มเป็นอาชีพที่มีการลงทะเบียนข้อมูลกับการประกอบอาชีพไว้ชัดเจนที่สุด เช่น มัคคุเทศก์ มีข้อมูลยืนยันจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา คนขับรถสาธารณะทั้งแท็กซี่และวินมอเตอร์ไซค์ มีการลงทะเบียนไว้กับกรมขนส่งทางบก ทำให้ เอ ไอ สามารถคัดกรองข้อมูลของคนกลุ่มนี้ออกมาได้ง่ายและเร็วกว่ากลุ่มอาชีพอื่นๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าทั้ง สี่ กลุ่มนี้จะได้สิทธิพิเศษรับเงินก่อนกลุ่มอาชีพอื่นๆ แต่เป็นการยกตัวอย่างว่าทั้ง สี่ กลุ่มอาชีพนี้สามารถทำได้เร็วและรัดกุมที่สุด โดยเฉพาะเมื่อเป็นกรณีที่มีข้อมูลครบถ้วน สำหรับอาชีพอื่นๆก็เช่นกัน หากการกรอกข้อมูลความเดือดร้อนของประชาชนชัดเจน สามารถระบุให้เห็นถึงผลกระทบที่เกิดจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้อย่างชัดเจน หรือมีหลักฐานประกอบพร้อมให้มีการตรวจสอบได้ กรณีที่ภาครัฐต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ยิ่งจะทำให้การพิจารณาอนุมัติเงินของประชาชนรายนั้นๆสะดวกและง่ายมากยิ่งขึ้นตามไปด้วย คนที่คาดว่าจะไม่มีสิทธิ์รับเงินตามโครงการนี้ รัฐบาลยังมีช่องทางช่วยเหลืออื่นๆอีกมากมาย เช่น เงินเยียวยาเร่งด่วนผ่านธนาคารออมสิน หรือมาตรการช่วยเหลือที่เตรียมจะออกมาใหม่ ซึ่งจะดูแลทั้งประชาชน ผู้ประกอบการและเกษตรกร ซึ่งเป็นประชาชนกลุ่มใหญ่ของประเทศอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นแล้ว คนที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งว่าผ่านแล้ว วันที่ แปด เมษายน ก็รอรับเงิน ห้าพัน บาทได้เลย นายธนากรกล่าวนะคะ